กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอด FC มีรายการบั้งไฟนะครับ บ้านสีแก้วนะครับ ตำบลสีแก้ว อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรนะครับ งานประเพณีฟรีทุกที่ยืนนะครับ วันที่ 15 มิถุนายน 2568 รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้ครับ บั้งที่ 1 ครับ พิมยดานะครับ บั้งที่ 2 นะครับ เทพสามดาวนะครับ บั้งที่ 3 เสี่ยบิวสั่งลุยนะครับ บั้งที่ 4 สืบเอาเอง บั้งที่ 5 ส.พรพิมลนะครับ บั้งที่ 6 เพชรสุพรรณนะครับ บั้งที่ 7 เพชรลำฟ้านะครับ บั้งที่ 8 นายกออดสั่งลุยนะครับ บั้งที่ 9 เทพนรินทร์นะครับ บั้งที่ 10 อ้ายซื่อต่ำนะครับ 11 แอดเทวดา 1 นะครับ 12 น้องเฟรมนะครับ 13 สืบเอาเองนะครับ 14 นครบางไทรใหญ่นะครับ 15 อรัญชัยเบิกฟ้านะครับ 16 แอดเทวดา 2 นะครับ 17 โดเจริญนะครับ 18 เทพทัพหลวง 19 นะครับ เพชรน้ำงามนะครับ 20 ต้นทองคำนะครับ 21 แขอีสานนะครับ 22 โชคอนันต์นะครับ 23 ส.สแตนเลสนะครับ 24 ส.สว่างนะครับ 25 บั้งไฟล้านนะครับ แต่บ่ฮู้ว่าเป็นของค่ายใดนะครับ หากผู้ใดมีข้อมูลว่าบั้งไฟล้านเป็นของผู้ใด กรุณานะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เพื่อทุกคนเข้ามาเบิ่งแล้วสิได้ฮู้ว่าบั้งไฟล้านบั้งนี้เป็นของไผนะครับผม ส่วนความชอบส่วนตัวของลุงหลอดก็มีให้พี่ให้น้องเหมือนเช่นเคยนะครับ ติ๊กสีเขียวๆ นั่นเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ เป็นความชอบส่วนตัวอีหลีอีหลอนะครับ บ่ได้เกี่ยวกับค่ายบั้งไฟใดๆ ทั้งสิ้น บ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับ เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวนนะครับ บั้งที่ 1 ลุงหลอดมักนะครับ ส.พรพิมลนะครับ บั้งที่ 2 นะครับ เพชรสุพรรณนะครับ บั้งที่ 3 เพชรลำฟ้านะครับ บั้งที่ 4 เทพทัพหลวงนะครับ บั้งที่ 5 เพชรน้ำงามนะครับผม มีแต่เพชรกับเพชรนะครับ ลุงหลอดมักเพชรนะครับ สามบั้งนะครับ เพชรสุพรรณ เพชรลำฟ้า เพชรน้ำงามนะครับ เทพทัพหลวง แล้วก็เพชรหยังอีกอะ ส.พรพิมลนะครับผม อย่าลืมนะครับ ไปให้กำลังแรงใจกันนะครับ ส่วนบั้งไฟแอบแซบของลุงหลอดนะครับ โตนทองคำกับโชคอนันต์นะครับ เบิ่งว่าสิมาหรือไม่นะครับผม <laughs> โตนทองคำพะนะนะครับผม ชื่อนี้แปลกๆ กันนะ มักสิผ่านนะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ